อีกบทบาทหนึ่งที่ต้องถือว่าประเทศไทยให้ความสำคัญเหมือนกันคือการไปที่เวทีโลกนะคะ เวทีสมัชชาอนามัยโลกปีนี้จัดประชุมขึ้นเป็นสมัยที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วด้วย จัดที่นครเจนีวาสมาพันธ์ สมาพันธรัฐสวิสนะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายนเลยค่ะ ไทยเองก็เตรียมพร้อมนะคะที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมขับเคลื่อนสังคมเรื่องของหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าด้วยนะคะ กิจกรรมที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นกิจกรรมแรกๆที่เพิ่งเริ่มกันไปคือ Walk the Talk นั่นเอง เป็นกิจกรรมที่มีเป้าหมายอยากจะส่งเสริมให้คนสุขภาพดี เขาก็มีการจัดให้เดินระยะทางสั้นๆ สามถึงสี่จุดสอง กิโลเมตรนะคะ เริ่มต้นกันที่อนุสาวรีย์เก้าอี้ขาหักหรือว่า Broken Chair นะคะที่บริเวณด้านหน้าพระราชวังแห่ง ประชาชาติสำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติของยุโรปหรือว่า ยู เอ็น ซึ่งนอกจากกิจกรรมนี้จะรณรงค์ให้คนเห็นความสำคัญถึงสุขภาพแล้วเนี่ยนะคะ ภายในงานที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศของผู้คนเนี่ยมาจากหลากหลายเลยนะคะ มีผู้เข้าร่วมจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศสมาชิกจาก หก ภูมิภาคทั่วโลกค่ะ มีตัวแทนจาก ยู เอ็น ด้วย มีนักกีฬาแล้วก็มีประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในประเด็นของสุขภาพด้วย ทีมข่าวของเราคุณปุญญาอาภาศรีคิรินนะคะ ได้ไปสังเกตการกิจกรรมนี้ที่นครเจนีวา แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศรวมถึงรายละเอียดของงานมาฝากกันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปุญญาภาศรีคิรินค่ะ รายงานจากกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ และที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะ คือหน้าองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ทุกท่านเห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็คือส่วนหนึ่งของงาน Walk the Talk ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมแห่งงานสมัชชาอนามัยโลกครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นณที่แห่งนี้ค่ะ
กิจกรรม Walk the Talk หรือเดินไปคุยไปในครั้งนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของงานประชุมสมัชชาโลกหรือ ดับเบิลยู เอช เอ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้คนมีสุขภาพดี มีวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉง โดยการเดินหรือวิ่งในระยะทางสั้นๆ จำนวน สามถึงสี่จุดสอง กิโลเมตรค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นที่อนุสาวรีย์เก้าอี้ขาหักหรือ Broken Chair หน้าบริเวณพระราชวังแห่งประชาชาติ สำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติในยุโรปหรือ ยู เอ็น นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่จัดเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอแล้ว ยังเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้ผู้เข้าร่วมงานได้มีโอกาสพบปะ ทำความรู้จัก และเปลี่ยนความคิดเห็นจากผู้คนที่มีความหลากหลายของเชื้อชาติและอาชีพด้วย ในประเทศสมาชิกอย่างจาเมกา ก็มีการส่งเสริมกิจกรรมทางกายจนกลายเป็นแคมเปญของชาติด้วยค่ะ ที่เรียกว่า Jamaica Move เป็นการรณรงค์ให้ใช้กิจกรรมทางกายเพื่อลดการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี
This is the Ministry of Health and Wellness in Jamaica, and we have a big program that's called Jamaica Moves, and it's our response to non-communicable diseases. So it has three components: physical activity, nutrition, proper nutrition, and annual health, appropriate, age-appropriate health checks. And so it's a, it's a big deal. It's our response to N C D, the N C Ds crisis. And so we wanted to come and showcase it to the world at the World Health Assembly as an important part of our response to the N C Ds crisis left affecting the world. So we are here just to showcase what we do in Jamaica.
ซึ่งกิจกรรม Walk the Talk เนี่ยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทางกายหรือว่า Physical Activity ซึ่งเป็นหนึ่งในมติที่ประเทศไทยเคยนำเสนอที่งานประชุมนี้ และได้รับการยอมรับจากทั่วโลกมาแล้วค่ะ
ถ้าเกิดเรามีเรื่องของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือในโลกนี้ก็พยายามทำอยู่ แต่ปรากฏว่ามีแต่คนป่วย และทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะรักษา แต่ทุกคนก็อาจจะป่วยมากขึ้นมากขึ้น การรักษาพยาบาลก็แพงขึ้น และแถมยังมีความซับซ้อนมากขึ้นด้วย มียาใหม่ๆด้วย ถ้าเราไม่สร้างเสริมสุขภาพ สุดท้ายแล้วระบบหลักประกันสุขภาพทั้งหมดจะพังลงไป เพราะว่าจะจ่ายไม่พอนะครับ ดังนั้นประเทศไทยเราก็เป็นต้นแบบส่วนหนึ่ง แล้วก็มีในโลกนี้ก็มีหลายที่นะครับ นั้นการจับมือกันเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็พัฒนางานร่วมกัน ก็จะเป็นโอกาสอันดีครับของไทยในเวทีโลกครับ
สำหรับในปีนี้นะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีมติที่มานำเสนอสำคัญด้วยกันก็คือมติเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนหรือ Social Participation ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมติดตามไปด้วยกันนะคะ ว่าผลการลงมติจะเป็นยังไงค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมติดตามรายละเอียดได้ทางเพจ The Active ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องสำคัญละค่ะ ที่เรียกว่าเป็นเทรนด์ของความยั่งยืนนะคะ ทั้งมิติสุขภาพแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย ไทยเองถ้าให้ความสำคัญเรื่องนี้แน่นอนถ้ายกระดับสุขภาพของคนไทยได้ มิติอื่นๆก็จะตามมาด้วย โดยเฉพาะศักยภาพของคนไทยที่จะดีขึ้นนะคะ ในการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ต่อยอดเรื่องนี้ได้มากขึ้นด้วย ก็ต้องเริ่มต้นจากสุขภาพคนไทยแข็งแรงก่อนด้วยนะคะ